รู้ไหมว่าเตงอายุหกเดือนแล้วเนี่ย รู้ไหมนี่
งงไหม
เขาจะรู้ตัวตนมากขึ้นนะ แล้วก็แสดงอารมณ์มากขึ้นด้วย ขี้อ้อนจุงเลย อย่าเพิ่งกังวลว่า เอ๊ะ หลังกินข้าวเราไม่ถ่ายสามวันเลยทำไงดีอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นไปได้ เพราะว่ารถเข็นหัดเดินนี่ไม่แนะนำนานแล้ว คือมันมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ ก็จะมีเลือดออกในสมอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้ไหมนี่ ว่าไอชิอายุกี่เดือนแล้ว รู้ไหม หกเดือนแล้วเหรอ
รู้ไหมว่าเต็งอายุหกเดือนแล้วเนี่ยเกิดมาลืมตาดูโลกได้หกเดือนแล้ว
รีวิวการเป็นคนสิ
รีวิวการเป็นคนมาหกเดือนแล้วเนี่ยรีวิวให้ป๊าป๊าฟังหน่อยเร็วเป็นยังไงบ้าง หืมแล้วเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม หืม หืมเป็นยังไง อืมอ่ะไม่ยอมละเอาไป
ว้าย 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 ทำอะไรอ่ะ
ขี้เกียจเหรออันนี้คือท่านอนขี้เกียจเหรอครับผมอืม
มีปั๊มนม
นี่คือท่านอนขี้เกียจเหรอครับ ใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์น้องไอชิกันนะครับว่ามีความพร้อมขนาดไหนที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับ พร้อมยังพร้อมแล้วเหรอวันนี้ฉีดวัคซีนกี่เข็มรู้ไหมเนี่ย รู้เปล่า วันนี้ฉีดสองเข็มเลยนะ กลัวไหม กลัวเปล่าหึ ไม่กลัวเลยเหรอสบายสบายเลยใช่ไหม สบายสบายเลยใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวมีวัคซีนให้กินด้วยนะอร่อยมากเลย โอเคเปล่า ได้อยู่เนาะ ไหวอยู่เนาะไอชิสู้ไม่สู้ สู้หรือเปล่าครับหืม ไอ้อ้วนเอ้ย
ตอนนี้เราก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะวันนี้ก็คือส่วนใหญ่นะคะคำถามที่เราเตรียมไปถามคุณหมอในช่วงหกเดือนนะคะก็คือจะเป็นเรื่องอาหารเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอื่นๆไอชีก็ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรนะคะพัฒนาการที่ตอนนี้มัมมี่กับป๊าป๊าแล้วก็คุณยายอยากจะทราบเยอะๆเลยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารของไอชีนะคะเพราะว่าไอชีก็เริ่มทานอาหารแล้วแล้วก็อยากจะทำให้มันถูกต้องแล้วก็อยากให้ไอชีทานได้เยอะๆนะคะแล้วไอชีก็ถือว่าพัฒนาการดี
ใช่วันนี้ก็ฉีดวัคซีนครบหกเดือนเนาะเหมือนกันเหมือนเดิมก็คือจะมี
ฉีดสองเข็มนะครับแล้วก็มีวัคซีนแบบกินนะแบบให้ทางปากด้วยหนึ่งอันนะครับผม
ใช่ ค่ะ ใครที่กำลังมีลูกอายุห้าเดือนหกเดือนหรือกำลังติดตามเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะก็สามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถโรงพยาบาลแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมพาไอชิลงไปก่อนนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่ๆพยาบาลครับมา
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆหน่อย <laughs> อ่ามาสวัสดีไปทักทาย งงงง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับงงไหมงงไหม <laughs> เดี๋ยวจะกำลังจะขึ้นไปครับเพิ่งมาถึง เออ สวัสดีคน ไป เก้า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  ไปหาคุณหมอเด็กกันนะครับไอไอชิกำลังจะโดนฉีดวัคซีนแล้วครับผมพร้อมฉีดวัคซีนไหม ไหนกลัวไหมเราเนี่ย <laughs> พร้อมไหมพร้อมไหมพี่หมา หืม มาฉีดวัคซีนกันนะ พร้อมไหมน้ำหนักเท่าไหร่ให้ทายหมีว่าหนักเท่าไหร่หมอมี
ที่บ้านทำเป็น
แปดกิโลเท่าไหร่ <laughs> ถึงถึงแปดกิโลครึ่งไหม
สอง
อืมเอาลองดูนะว่าถึงไหมถึงเก้าโลไหม
ครับผม
จริงด้วยแต่เท่าไหร่แปดสอง
แปดสองหกศูนย์
อืม
ใหญ่ถูกเลยเห็นไหม
แปดสองหกศูนย์
แปดจุดสองหกกิโลครับผม
โอ้โหใช่กันนะคะ
มันเก่ง
คนเก่งสวัสดีค่ะนี่อะไรกัด
<laughs> ยุงกัดครับผมเป็นตุ่มเลย
สามสิบหกจุดเก้านะคะ
โอเคครับ ไม่มีครับ เดี๋ยววัดส่วนสูงกันสูงเท่าไหร่แล้วพี่หมา
ไม่ยอม
ไม่ยอมปล่อยเลย
ไม่ยอม
กับพี่พยาบาล
หนึ่งสองสามหกสิบเจ็ดนะคะ
เท่าไหร่นะครับ หกสิบเจ็ดเซนติเมตร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสี่สิบสอง
สี่สิบสองจุดห้าครับผม
สี่สิบสี่นะคะ
สี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ
เก่งจังเลย
อืมไปหาคุณหมอกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ก่อนนะชิ
เก่งจังเลยลูก
ใครอ่ะ
คุ้นเลยใช่ไหมตอนนี้จำทุกคนได้หมดแล้วค่ะ อย่างเรานี่เป็นคนนอกบ้าน
แปลกหน้าชอบแบบอะไรอย่างเงี้ย
มองเราบางทีมองเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะเขามองว่าเอ๊ะใครนะไม่คุ้นเลย ช่วงนี้ก็เริ่มแบบ มีเสียงกรี๊ดบ้างนะคะจะได้ยินบ้างแล้วนะคะบางทีเขาจะเริ่มรู้ว่าเขาอะชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลางคืนเป็นไงบ้างคะตื่นไหมคะช่วงนี้
ตื่นค่ะแต่ดีขึ้นอยู่ดีขึ้นอยู่หรอ
น่าจะรู้หายใจลึกๆเลย ให้ฟัง พี่เอาเลยโชโชโอเคค่ะพี่เอาโชโชโอ้ยชี้โชโชเลยเยี่ยมมากน้ำหนักส่วนสูงนี่ดีมากเลยนะคะอันนี้คือแบบ
นะครับ
เยอะประมาณเกือบเจ็ดถึงแปดเดือนเลยแต่ว่าของเขาเนี่ยหลังจากนี้จะไม่ค่อยขึ้นเร็วแล้วค่ะก็จะขึ้นแบบเดือนละขีดสองขีดเนาะ
อ้วนเลยครับ
นี่เริ่มอยากคว้า และฉลาดด้วยนะจะไปเอาของแต่ว่าดึงผ้ามา ชี้ไปเอาลูก ชี้มาเอาแต่นี้ยกคอแหงนหน้ามองของที่สูงกว่าตัวเองเนาะแล้วก็มีปล่อยมือลงน้ำหนักแค่ข้างเดียวเริ่มแบบขยับตัวเก่งขึ้นพลิกไปมาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะพลิกพลิกพลิกไปมา อุ้ยอุ้ย แล้วก็เอาเท้าเข้าปากไหมช่วงนี้ เริ่มรู้ว่าตัวเองมีเท้าเยอะขึ้นค่ะแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เขาจะรู้ตัวตนมากขึ้นนะแล้วก็แสดงอารมณ์มากขึ้นด้วยมีเบื่อด้วยนะถอนหายใจ ได้ยินเสียงลูกถอนหายใจก็มีแต่ว่าเป็นอารมณ์บทหงิดแล้วก็เล่นน้ำลายเก่งค่ะเริ่มเลียนเสียงเราแล้วนะคะมาทำปากอู้หูทำปากจูชีก็จะทำตาม เล่นน้ำลายเป็นฟองๆไอชีก็จะทำตามเหมือนกันช่วงนี้ก็เรียนสีหน้าเก่งขึ้นเข้าใจอารมณ์เหมือนไม่ซับซ้อนและ อันนี้ยิ้มให้นะเหมือนนี้ทำหน้าเบื้องนะเริ่มรู้อารมณ์เหมือนนี้แล้วนะคะ ยุบโอเค นี่ลงนั่งดีมากเลยนะโอเคนะ ลองดูสิ อึ๊บโอ้ยชิเก่งมากเลยโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูท่านั่งกันนะ อึ๊บมาจิ้มดูหน่อยอึ๊บโอเคไอ้ชินั่งได้ดีเลยค่ะปกติหกเดือนเขาจะนั่งแล้วเอามือมาค้ำนะคะอาจจะค้ำข้างหนึ่งหรือสองข้างเนาะแต่ก็อาจจะยังดูแบบอุ้ยหลังยังดูไม่ตรงดีเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเป็นท่านั่งตามวัยค่ะ บางครั้งถ้าเขาลองจับของแล้วนั่งดูอาจจะมีแบบงอนเงียนบ้างแต่บางทีก็เผลอนะคะลืมไปว่ายังนั่งไม่ได้บางทีก็นั่งตัวตรงได้เลย เนาะ อันนี้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช้ได้นะคะน้องโอ๊คนั่งแล้วเอามือมาค้ำเนาะเงยหน้ามองของที่สูงกว่าตัวเองให้ทำท่านี้กระดูกสันหลังไม่มีปัญหานะคะทำได้เลยเนาะ บางทีเราก็สอนให้เขาลงน้ำหนักเก่งขึ้นหน่อย จะช่วยปล่อยมือเขานิดนึงละเอามือมาจับที่ขาสองข้างนิดนึงได้ชีก็จะเริ่มเอี้ยวตัวแหละบางทีก็จะมาเอาของด้านข้าง หรือมองของด้านข้างนะโอเคนะ มองของด้านข้างได้ แล้วก็ถ้าจับยื่นตอนนี้ก็เริ่มลงน้ำหนักที่ส้นแล้วนะคะ เครียดเหรออ้าวเหนื่อยใจเหรอเดี๋ยวนี้เขาลงส้นได้ดีนะคะ แล้วก็การที่เราจับเขาอุ้มแบบนี้ไม่มีผลกับขาโก่งนะทำได้นะคะ และนี่ทั้งคอกระดูกสันหลังแล้วก็ก้นตรงกันเป็นแนวเดียวกันแล้ว
มองใหญ่เลย
ไม่กลัวนะ
ใคร
อันนี้ก็ถือว่าถือว่าไม่กลัวนะ
ใครอ่ะ ใครเอ่ย
เนาะ แล้วก็กล้ามเนื้อมือ ตอนนี้เอาของเข้าปากเลยนะคะ จับของคว้ามัดเข้าปาก ถ้าเขาจับของเข้าปากได้แสดงว่าเขากะระยะถูกแล้วค่ะ เขามองของแล้วเขาก็เอามือมาคว้า
มองมอง
ขี้อ้อนจุงเลย
มอง
ทำไมขี้อ้อนจุงเลย
มองมองตลอด
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
เฮ้ย
นอนบางที
อ้อนคุณหมอเหรอ
กลางคืนนอนหัวเตียงตื่นอีกทีไปอยู่ปลายเตียงนะคะ ช่วงนี้จะดิ้นเก่งหน่อย
ตกโซฟาไปแล้วหนึ่งรอบ
อ่าใช่กำลังจะบอกว่าช่วงนี้จะมีอุบัติเหตุหน่อย ต้องระวังค่ะ บางครั้งเราคิดว่าเขาไม่ไปหรอก เผลอแป๊บเดียวไปแล้วค่ะ สอนเขารู้มิติของของได้นะคะ เช่นแบบว่าที่นอนมันสูงกว่าพื้นข้างล่างนะ บางทีเราต้องต้องลงให้ดูให้เห็นด้วย หรือก็สอนเขาให้หันก้นตัวเองลงไปก็ได้ เฮ้ย ทำไมมีความมีความอ้อนเหมือนมีน้ำมูกฟุดฟัดนิดนึงเนาะน้องอมเนาะ
อุ้ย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 เห็นกบคุณหมอ
ครับ
มีไข้ไหมคะ ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่มีไข้ กลางคืนมีแบบ
จับสเต็ปคุณหมอ
นอน นอนหลับไม่ได้ไหม นอนยากยาก
ไม่มีค่ะ
ดูเหมือนคัดจมูกไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มีเนาะไม่มี
ไม่มี
เริ่มอาหารกันหรือยังคะ
เริ่มแล้
เย้หมามีให้กินอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้
ว ก็เป็นพวกฟักทองเนื้อปลาค่ะแล้วก็ตับไก่
อ่าอ่า เนื้อปลาเนาะ โอ้ดีเลยเริ่มเริ่มโปรตีนเลย
แล้วก็บรอกโคลี ไข่แดง
อ่า
ข้าวตำลึงอะไรประมาณนี้
โอ้โอเค
ผสมผสมกันสลับ
กินเก่งมาก
กินเก่งมากเลย
กัน
กินเก่งมากครับใน
ใช่ไหมคะโอ้ดีมากดีมาก ถ้าเขากินได้ดีเราเพิ่มได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเป็นประมาณสามถึงห้าช้อนโต๊ะถ้าเราเยอะขึ้นก็เพิ่มได้เลย
ไอชิกินเนื้อประมาณร้อยสามสิบมิลลิลิตร
โยเกิร์ตแล้วเหรอ โอ้เยอะมาก
ประมาณห้าช้อนโต๊ะเหรอครับเป็นมาตรฐานประมาณนี้
โอ้ใช่ใช่ประมาณนั้น
ไอชีกินได้ถึงถึงกี่ช้อนโต๊ะครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้าจริงๆเขากินได้ถึงสิบเลยนะคะ
ถึงสิบเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเขากินได้ดีค่ะ แล้วก็เราก็งดนมมื้อนั้นไป จริงๆข้าวหนึ่งออนนะคะ มันจะเทียบเท่ากับนมประมาณสี่ถึงหกออนเลยนะคะอืมแล้วถ้าเขากินข้าวได้เก่งอ่ะ
อืม
ก็เยี่ยมเลยเนาะใส่เนื้อสัตว์ด้วยอันนี้ดีใจมาก เพราะว่าเราเริ่มเนื้อสัตว์เร็วค่ะ การเริ่มเนื้อสัตว์เร็วจะได้เรื่องความฉลาด ไอ คิว ดีด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนสูง
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลย แต่จริงๆก็ของเขามีปลา มีไข่ มีตับนี่โอเคเนาะใช่
แล้วบางบางคนบอกว่าพวกเนื้ออย่างเงี้ยครับให้เริ่มช้าแบบกลัวแพ้แบบแปดเดือนค่อยเริ่มอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่มี ไม่มีค่ะเราเริ่มได้เร็วเลย
ไม่ต้องเลยใช่ไหมครับเริ่มได้เลย
ใช่ เพราะว่าการเริ่มสัตว์เนื้อแดงเร็วได้ธาตุเหล็กที่ดี แล้วก็ได้ ไอ คิว ดีค่ะ เนาะเราไม่ต้องกังวลว่า อุ้ยกินเนื้อสัตว์เร็วจะท้องผูก มันไม่เกี่ยวกันนะ เด็กๆตามวัยพอเขาเริ่มกินอาหารตามวัย texture อื่นเขามันจะข้นขึ้นบ้างนิดนึงอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ไอชิไม่อื้อใส่แพมเพิร์สค่ะต้องพานั่ง
ต้องนั่งเหรอคะ ว้ายเก่งมากเลยนะ
ต้องจับนั่งอึ
แล้วก็อื้อเป็น
ไม่ยอมอึเลยทำเพื่อ
เขาน่าจะมีความรู้สึกว่าเขาแบบแหย่ๆหรือไม่ชอบแล้วอ่ะเนาะทำไมผมเก่งจังเลยนะ
ใช่ใช่ แล้วก็อีกอันหนึงที่เขากังวลคืออยู่ดีๆเขาก็ไม่ดื่มเต้าอะค่ะคราวนี้
โอ้ไม่เข้าเลยใช่ไหมคะ
ไม่เข้าค่ะแต่ว่าเขายังดื่มนมขวดแต่ว่า
จับอย่างเดียว
อ่าอ่า
ปัญหาก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าพอเขาไม่ดื่มเต้าแล้วนมมาน้อยลง
อืม
สมมติว่านมสต๊อกหมดหรือว่ามันหมดจริงๆอะเราสามารถเสริมเป็นผงให้เขาได้ไหมคะ
อืม อืม เสริมได้แล้วค่ะเพราะว่าหกเดือนแล้ว
อ๋อก็ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไร
จริงๆก็ได้โกใช่ได้โกแล้วแล้วถามว่าถ้ากินนมแม่ต่อไปเนี่ยคือมันดีนะคะในเรื่องของ ไอ คิว เนาะบ้างแต่ว่ามันก็อยู่ที่การเลี้ยงดูแหละแล้วอีกอันหนึ่งก็คือภูมิต้านทานแต่ว่านมแม่หลังจากหกเดือนสิ่งที่น้อยลงคือพวกฟอสฟอรัสแคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กที่น้อยเนาะแต่ไอชีเขาสามารถกินจากอาหารได้มันก็จะเสริมกันได้คราวนี้ถ้านมเราไม่พอจริงๆแล้วเราต้องทำงานหรืออะไรก็ตามก็คือมันเป็นความจำเป็นนั่นแหละค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสเลยถือว่าโอเค
ก็คือหกเดือนก็ก็ไม่แย่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ก็ไม่แย่แต่ถ้าช่วงนี้ช่วงนี้เรามีนมแม่บ้างก็มีบ้างหน่อยก็มีเป็นมื้อๆได้
ค่ะ
เนาะแต่ถ้าเราอยากจะกระตุ้นให้มันกลับมาก็คือจะต้องใช้การปั๊ม
ค่ะ
แต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิม
จะถามเรื่องอาหารนิดนึงครับสมมติไข่ขาวอย่างเงี้ยแนะนำว่าไข่ขาวเริ่มได้เหมือนพร้อมไข่แดงเลยไหมหรือ
ยายยายช่วยจับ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 
จริงๆก็เริ่มได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีประวัติอย่างสมมติว่าถ้าเขาไม่ใช่คนที่มีประวัติแพ้นมวัวอยู่แล้วอะค่ะการจะเริ่มไข่ขาวเนี่ยเราก็สามารถเริ่มได้ตามปกติแต่ถ้าเด็กๆที่มีประวัติแพ้อาหารมาบ้างเช่นแพ้นมวัวหรือคุณแม่แบบแพ้พวกถั่วเหลืองเวลาคุณแม่กินถั่วเหลืองหรือกินนมวัวแล้วเด็กมีผื่นขึ้นมีถ่ายเป็นเลือดอย่างเงี้ยก็เรื่องไข่ขาวเราก็จะชะลอไว้ก่อนแต่ก็ให้กินไข่แดงได้ปกติค่ะแต่ช่วงนี้กำลังน่ารักค่ะ
ว่ายังไงดีครับ สนุกไหม
กำลังนอนเล่นแบบ
เนาะใช่ไหม
สนุกไหม
แล้วก็เวลาเขากินอะไรเขาจะอื้อสีนั้นไม่ต้องเทียบค่ะบางทีแบบเราเห็นเขากินบีทรูทสีม่วงถ่ายออกมาสีม่วงก็มีแต่ว่ากินบรอกโคลีเป็นเส้นๆก็อึมาเป็นแบบบรอกโคลีเหมือนไม่ย่อยเนี่ยก็มีและนี่ก็กำลังจะบอกว่าจะมีพฤติกรรมที่อยากให้เราสนใจ
ของเทียมกำลังหยอก ค่ะ ไอชี อ่า
เช่นเป่าน้ำลายพูดหรือบางคนทำปากจูหรือทำอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำบ้างแต่นี่ก็ไม่ห่วงเลยเก่งมากค่ะน้ำหนักก็ดี
ผลไม้พี่จิ๊บพี่เจี๊ยบแนะนำพี่จิ๊บแนะนำว่าอะไรผลไม้
จริงๆผลไม้ก็หนึ่งมื้อเหมือนกันคือข้าวหนึ่งมื้อผลไม้หนึ่งมื้อเนาะข้าวหนึ่งมื้อเนี้ยจะเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็นก็ได้ค่ะมื้อเช้ามักจะมีข้อดีตรงที่ว่ากินได้เยอะแต่มื้อเย็นก็มีข้อดีอันนึงก็คือทำให้นอนได้นานขึ้นรู้สึกแบบหลับสบายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะส่วนผลไม้หนึ่งมื้อนี้เราแยกออกไปเนาะผลไม้ก็จะเป็นช่วงบ่ายเนี่ยบางทีก็จะเน้นผลไม้เนื้อครีมอะโวคาโดแก้วมังกรมะละกอสุกมะม่วงสุกอะไรแบบนี้ค่ะครีม
ปริมาณกัน
จริงๆก็คล้ายๆข้าวเลยค่ะเท่ากันได้แล้วเราก็ปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้ค่ะคุณยายแบบเอาหลายๆอย่างมารวมกันแล้วก็ปั่นก็คือข้าวหนึ่งมื้อผลไม้หนึ่งมื้อยืนพื้นเลยค่ะแล้วก็กินน้ำได้แล้ว
อ๋อ
หกเดือนก็กินน้ำได้แล้วใช่
เดี๋ยวจะให้ฝึกใช้แก้วหัดดื่มได้เลยไหมคะ
ใช่ได้เลยทำได้เลยค่ะแล้วถ้าเนี่ยเขามือประสานกันดีถ้าเราสังเกตว่าตอนนี้ลูกเราจะมือใช้มือบางข้างที่ถนัด ในการหยิบของโดยที่ไม่ขยับมือไปพร้อมกันทั้งสองข้างแล้วเพราะสมองซ้ายขวาเริ่มแยกกันอย่างชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะแยกซ้ายขวาได้แล้วคราวนี้เราก็ลองได้ค่ะแก้วทำดื่มในท้องตลาดมีสองแบบคือเป็นแบบที่มีลูกตุ้มแบบที่ไม่มีลูกตุ้มแบบที่มีลูกตุ้มจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะไม่หก แต่ดูดยากกว่า แต่ก็ไม่เข้าใจแต่เด็กๆก็ดูดได้ <laughs> เราลองเอานมใส่ในแก้วนั้นบ้างด้วยก็ได้ ให้เขาเรียนรู้ว่าอาหารมันมาจากแก้วนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเรียนรู้ว่าอาหารไม่จำเป็นต้องมาจากขวดนมแต่มาจากแก้วนี้ได้เหมือนกันน้ำก็
อืม เสมอไป
สองถึงสาม ออนซ์ต่อวัน แต่ถ้าวันไหนอากาศร้อนก็เพิ่มได้ หรือว่าหน้าหนาวอากาศแห้งมากๆเราก็เพิ่มได้
เราสามารถเอาน้ำใส่ขวดให้เขาดื่มได้ไหมคะหรือว่าแนะนำเป็นแก้วมากกว่า
จริงๆ ถ้าเราใช้เป็นแก้วเขาจะรู้วิธีการกินที่หลากหลายกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
คือเขาไม่ต้องยึดติดว่าจะต้องมีอะไรเข้าปากเราต้องผ่านการดูดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำลายจะเยอะเพราะฟันจะเริ่มมาด้วยค่ะหกเดือนเป็นช่วงที่ฟันเริ่มขึ้น
ตอนแรกเรียกเรียกไม่มีใครมอง
แต่ไม่ใช่ว่าจะขึ้นทุกคน
พูดเลย
บางทีหกเดือนก็ไม่ขึ้นค่ะ เลื่อนเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบได้ นานสุดก็คือปีครึ่งนะคะ เรื่องฟัน เรื่องฟันขึ้นช้าไม่ได้บอกว่าโภชนาการไม่ดี แต่จริงๆที่ฟันขึ้นช้าเป็นพันธุกรรมเป็นหลักค่ะบางทีบ้านเราแบบเป็นบ้านฟันขึ้นช้าหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้
อืม
ช่วงที่ฟันจะขึ้นน้ำลายจะเยอะแก้มจะแดงมาก
แก้มจะแดง
เนาะ
โอ้อันนี้แก้ม
อ๋อนี่ไง
ใช่
แดงตลอด
มีแก้มแดง
ใช่ แล้วก็จะมีหงุดหงิดกลางคืนรู้สึกว่าแบบมีอะไรยุบยิบยุบยิบเดี๋ยวนี้มันมียามากขึ้นนะคะ
อ่า ตรงเลย
มันจะมีตัวที่เป็นเจลทา ที่ฟันไม่ให้แบบ ไม่ให้เขารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็จะสบายตัวขึ้นทีหรือไม่ก็เอายางกัดไปแช่ตู้เย็น แล้วให้ไอชิกัดเล่นก็ได้ เดี๋ยวกลับไปเรื่องข้าวหน่อย ก็จะมีข้าวมื้อนึงผลไม้มื้อนึง
ค่ะ
หลังกินอาหารตามวัย ก็คุยเรื่องอื่นแล้วว่าบางครั้งจะรู้สึกว่าต้องเบรกหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งกังวลว่าเอ๊ะหลังกินข้าวเราไม่ถ่ายสามวันเลยทำไงดีอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นไปได้ เพราะว่าลำไส้เขายังต้องใช้เวลาปรับตัวและหลั่งน้ำย่อยอย่างอื่นให้มาย่อยโปรตีนย่อยแป้งย่อยไขมันมากขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลา วิธีที่เราจะช่วยให้เขาง่ายขึ้นคือเราต้องเสริมแรงขาเขา คือตอนเนี้ยอย่างเขาเป็นคนที่ขยับตัวเก่งอยู่แล้วเราก็ให้เขาอยู่ในคอกบ้างหรือมีหมอนอะไรกั้นเขาให้เขาหัดปีนข้ามกิ้งข้ามหน่อย หรือบางครั้งถ้าเริ่มเกาะยืนได้ก็ให้ลองเกาะยืนดูได้ เขาก็จะใช้กล้ามเนื้อต้นขาเยอะขึ้น พอกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงเด็กๆก็มีแรงเบ่ง
อ๋อ
เขาก็จะไม่อึดอัดเขาก็จะเบ่งเป็นเนาะ
โอเค โอเคค่ะ jumper อะไรอย่างงี้ให้เล่นได้
ได้ jumper เป็นของเล่นที่เล่นได้ค่ะ แต่ถามว่าคุ้มมากไหมมันไม่ได้คุ้มมาก
ดึงเป็นแหละ
เพราะบางทีเด็กๆเขาไม่
รู้ว่าดึงก็ออก
เขาเล่นมันแป๊บเดียว
ค่ะ
แล้วก็เขาไปด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะเขาก็ไม่อยากอยู่ในกรอบตรงนั้นใช่
อ่า ไม่อยากอยู่
ของที่เสริมหกเดือนตอนนี้ก็เน้นแค่เรื่องยางกัด เราพยายามหาของเล่นที่เราดูแลความสะอาดง่ายสักอันหนึ่งก็อาจจะเป็นพวก ยางกัดที่เราให้เขาพกติดตัวไป เวลาที่เขาหงุดหงิดอะไรเขาอย่างน้อยเขาก็คว้าอันนี้มา มากัดมาเข้าปากของเขาอันนี้ก็จะใช้กล้ามเนื้อมือใช้ตาประสานกันได้ดีเนาะมี eye hand coordinate
ส่วนตัวรถเข็นหัดเดินไม่แนะนำใช่ไหมครับ
ไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ารถเข็นหัดเดินนี้ไม่แนะนำนานแล้ว เพราะว่ามันมีปัญหาว่าเวลาเด็กอยู่ในรถหัดเดินเขาจะเดินเขย่งนะคือเขาจะใช้ปลายเท้าไปค่ะเพราะฉะนั้นลูกเราจะไม่ลงน้ำหนักที่ส้นเลย แล้วเขาจะก้าวไม่เป็น เพราะว่าเวลาอยู่ในรถหัดเดินเขาใช้พุงไถเขาก็ไม่หัดก้าวก็จะไม่ได้เรียนรู้วิธีการเดิน ที่สำคัญคือมันมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ อย่างไอชี้วันนี้หนักประมาณแปดเก้าโลเนาะอืม แล้วก็พอไปชนกำแพงปุ๊บหัวเนี่ยจะหนักครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัว หัวคือสี่กิโลครึ่ง เพราะฉะนั้นเวลามีการชนกำแพงตามหลักฟิสิกส์หัวจะสะบัดก็จะมีเลือดออกในสมอง ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยสุดท้ายก็จะมีเป็นเลือดออกเรื้อรังได้ ปัจจุบันก็เลยไม่แนะนำแล้วก็วันนี้เรามีสองเข็มก็คือเป็นคอตีบไอกรนบาดทะยักโรคฮิปโปลิโอ
ค่ะ
แล้วก็ไข้ไวรัสตับบี
ค่ะ
มันจะเป็นหกโรคอยู่ในเข็มเดียวกัน แล้วก็มีหยอดโรต้าไวรัสค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนิวโมคอคคัส
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้า
เลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ยังงอแงอยู่เลย
คนเหรอ
ปึ๊บโอเค กินวัคซีนก่อน น้ำหวานกินน้ำหวาน
หน่อยนะ
น้ำหวานครับ ชิมก่อนชิมก่อนอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อ่าอร่อยอร่อย โอ้ยอย่าไปจีบพี่พยาบาลเขาที
แต่เขาก็กินให้อยู่นะคะ
อร่อยอยู่ครับปัดมือทิ้งแล้ว
โอ้ยปัดมือไปแล้วนะ ปัดมือไปแล้วนะ
ปัดมือทิ้งแล้ว
ไม่เอาใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้ำอ้
อ้ำอ้ำอ้ำนิดเดียวอ้ำอ้าปากอ้ำกิน ผมกินเก่งครับอาจะกินได้อยู่ครับ
ำโอ้ยเก่งจังเลย โอเคโอเค
โอเคโอเค
น้องไงลูก อันนี้อยู่กับน้อง
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง
จำได้
I jump in the bathtub, it's time to get all clean. I'll be the cleanest kid you ever seen. The soap and the bubble are filling up the tub.